ครับ อย่าเอาผมมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ไม่เกี่ยวเลย ผมพูดอะไรผมคิดก่อนอยู่แล้ว เอาละครับด้านหลังเป็นไงบ้างครับด้านหลังบัตรเท่าไหร่นะเคด้านหลังบัตรเท่าไหร่นะ
บัตร20,000ขึ้นพี่
เอ้าทำไมบัตรแพงมาอยู่ข้างหลังมันอ่ะ
อ๋อก็เห็นขั้นบันไดไหมเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้น 20,000 30,000 40,000 50,000
ถูกใจคนรวยเขานั่งขั้นบนกัน เป็นชุมชนชั้นสูงนะครับทางโน้น แล้วข้างล่างบัตรเท่าไหร่เควิน
ข้างล่างบัตร50 80 100 200
โอ้มีตีราคานะ เอาละครับวันนี้มีเพื่อนดารามาด้วยคุณดาวมายุรีมาใช่ไหมครับที่ไหนครับ คุณดาวมายุรีน่ารักขอบคุณมากครับคุณดาวมายุรีครับ น่ารักมากชอบมากครับ ชอบไหมชอบไหมชอบไหมชอบมาก อะไร
คนละคนแล้ว
อะไร เขาเป็นเพื่อนกันเว้ย
อันนั้นมันกินตลาดแล้วเนี่ยชอบไหมชอบไหม
หนักกว่ากูจินตลามึงอะ โอ้เหมือนติดตามผลงานนะครับชอบมากพี่สาวขอบคุณนะครับคุณนกพรพนาเหรอครับ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังไม่ออกมาแล้วก็ใครนะครับของอาสยาม ฝั่งโน้นด้วยคุณใครนะครับบี้ บี้เพื่อนอายูนดีดพินนะครับมาทางโน้น ครับ ก็ให้กำลังใจกันนะครับหมู่บ้านเดียวกันอยู่กาฬสินธุ์เหมือนกันบี้เพื่อนอายูนเรียนอยู่ประถม ใครมาอีกนะครับ โอ้หวาดเสียวเรื่อยๆช่วงนี้ เหมือนก้าวขาข้างหนึ่งออกจากงานแล้ว ครับ แฟนๆครับเรามีวันนี้ได้ก็เพราะว่าเรา รักและก็เราเดินเลือกที่จะเดินทางนี้ครับผมดีใจที่แฟนๆที่อยู่ที่นี่ทุกท่าน ซื้อบัตรแล้วก็สละเวลามาดูพวกเราคอนเสิร์ตแบบไทยแนวคิดแบบไทยอย่างนี้ผมว่า อยากจะขอบคุณทุกท่านทุกๆคนขอเสียงให้ตัวเองให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมครับแฟนๆครับขอบคุณมากครับ กราบเท้าจากใจจริงเลยครับ ตอนแรกก็คิดอยู่กับเจ้านายว่าเอ๊ะจะจัดดีไหมแล้วแฟนๆจะดูเราไหมมัน 5-6 ปีแล้ว เจ้านายพูดไปแล้วแต่มึง แล้วแต่ผมนะครับเฮียพูดเองก็จัดเลย หลังจากนั้นครับผมก็เข้าที่ผมเรียนอยู่นาฏศิลป์เสร็จผมก็เข้ามาเรียนต่อที่ กรุงเทพครับช่วงนี้แหละครับเหมือนเข้ามาแบบโดดเดี่ยวแต่ว่า พลังยังเหลือล้นครับไปขอเล่นตามโรงแรมคนเดียวเลยครับให้คนได้เห็นว่าเราเป็นนักดนตรีไม่นานครับผมได้ไปร่วมงานกับคุณบานเย็นรากแก่นราชินีหมอลำครับ ร่วมงานอยู่สักพักหนึ่งก็มีโอกาสได้ฟังดนตรีของอาจารย์ท่านหนึ่งครับ เสียงมันจับใจเสียงซอเสียงพิณเสียงแคนเสียงโหวดเสียงเบส เป็นแรงบันดาลใจให้ผม เก็บเงินครับ 40,000 บาทเพื่อที่จะซื้อคอมพิวเตอร์ครับ อาจารย์ท่านนั้นทำให้ผมมีวันนี้ตัดสินใจครับเก็บเงินได้ซื้อคอมพิวเตอร์มาและทำเรียนตัวเองในห้องครับ2 เดือนผมทำ4 ชุดส่งขายได้เงินมาเกือบ 200,000 บาทนี่คือเงินก้อนแรกในชีวิตภายในระยะเวลา3 เดือนนะครับที่ผมทำ มีจุดมุ่งหมายครับอาจารย์ท่านนั้นครับเป็นอาจารย์ที่เรียบเรียงเสียงดนตรีเชิญเลยครับเชิญเลยครับเข้ามาเลยครับ
อาจารย์เหรอครับ
ดูเวลาหน่อยนะครับเชิญนะครับ ครับ มากับฝรั่งด้วยโอ้โหสุดยอด เชิญเลยครับ ไปเยี่ยวมาป่ะไม่รู้ครับ อ๋อฝรั่ง ฝรั่ง Good morning ไปเล่นที่ต่างประเทศก็เหมือนกันฝรั่งครับที่นั่นเขา อยู่ฝรั่งอยู่อำเภออะไร What ขออนุญาตนิดนะฮะทักทายนิดนึงครับเดี๋ยวก่อนจะไปประวัตินะครับ Excuse me please สวัสดีครับ Yeah what's your name
Jürgen.
ชัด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  Again please again please what's your name
Jürgen.
สีเกต คนอะไรชื่อสีเกต
Where you อำเภอ Where you come from
ไม่บอก
กวนแต่หัววันเลยนะ ไปเล่นต่างประเทศมันก็รู้ว่าฝรั่งคุยกับกูอย่างนี้โดนอะไรไปบ้างวันนั้น
ใช่
Excuse me please จริงๆอ่ะใจอ่ะ hard hard เลยตอบเลย Where you come from
เยอรมันนะครับ
เยอรมนี you what's name of her
มีอำเภอด้วยเหรอพี่
ฮะ
มีอำเภอด้วยเหรอ
เขามีแต่รัฐเขามีแต่รัฐเขาไม่มีอำเภอ
เออมีแต่รัฐ
ทำไมเขามีแต่รัฐทำไมไม่มีอำเภอเขา
เขาเกียรติอ้อม
ขี้เกียจ มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิไอ้ใครตอบเมื่อกี้มานี่ Thank you I love you thank you and you have 200ไหม
ว่า
น่ารักมากครับอย่างน้อยมีคนต่างชาติมาดูพวกเรานี่ผมคิดว่า มันเป็นเรื่องที่ดีอย่างน้อยกลับไปเขาจะเล่าไปเล่าให้ครอบครัวเขาฟัง ไปเล่นที่ต่างประเทศก็เหมือนกันคุยไม่รู้เรื่องหรอกครับชี้นั่นชี้นี่เอาแต่สนุกครับผมมาอยู่กับคุณบานเย็นครับก็ได้เจออาจารย์คนนี้ผมนับถือแล้วก็อยากจะเจอท่านมาเกือบ9 ปีกว่าจะได้เจอตัวจริงแล้ววันนี้เป็นเกียรติกับผมผมขออนุญาตนะครับอาจารย์เป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้เรามีวันนี้ครับวันนี้ ท่านจะมาสีซอในผลงานเพลงหงทองคะนองลำซึ่งถ้าใครเป็นคนอีสาน คงจะไม่รู้จักนะครับ ถ้าใครเป็นคนอีสานที่เพิ่งเกิดหลังๆเนี่ยคงจะไม่รู้จัก แต่ท่านเกิดนานแล้วจะรู้จักเพราะเป็นเพลงทำนองแบบฮิตมากๆร้องครั้งแรกโดยคุณ หงทองดาวดอนชื่อเหมือนแม่ผมเลยหงทอง ครับวันนี้อาจารย์สวัสดิ์สารคามจะร่วมบรรเลงพร้อมกับพวกเราสักครั้งหนึ่งครับเป็นเกียรติกับโปงลางสะออนครับผู้ที่บุกเบิกทำให้เรามีวันนี้อาจารย์สวัสดิ์สารคามกราบเรียนเชิญทางเวทีดับไฟแล้วนะครับเรียนครับกับอาจารย์ครับ เรียนเชิญเลยครับ อาจารย์ครับ เฮ้ยใครไปปลุกอาจารย์ดิเฮ้ย โอ้ยกินก้อยหนักมั้งเนี่ย อาจารย์เฮ้ย อาจารย์ครับ เดี๋ยวครับอาจารย์ครับขออนุญาตเป่าแคนคู่ได้ไหมครับ ขอเป่าแคนคู่กับอาจารย์ได้ไหมครับ โอเคครับ มีคนต่างรัฐมาดูนะครับ อย่าพึ่งครับให้ผมลองขึ้นก่อนครับ ใจร้อนเนี่ย อาจารย์อย่าตลกนะครับเอานิ่งๆเราต้องให้คนนับถือให้คน ไง
สายลมและก็ช่วยพัดต้องสาวห้องออกมาร้องลำเพลินโยกย้ายไปเพลินเทินมาละวะโยกย้ายไปเพลินเทินร้องลำเพลินเป็นเพลงเสียงจอร้องเพลงคอแค่นั้นเสียงจิ้งเจ้าและเสียงแค่สอดตองและเสียงซ้ออ่อนอ่อนที่นางนงโอ้ยแค่ หัวใจห้องทองยังว่างจะมีใครบ้างสมัครเป็นแฟนถึงแม้ไม่รอเราถึงแม้ไม่รอเราขอให้ใจเจ้าไม่คนแฟนรักเนื้อแย้มถึงจำเจ้าบ่จมน้ำที่กลมหน้าขอให้น้องยังห่วงกัน รวยจนก็ไม่เห็นสำคัญ จันแค่นั้นเป็นพอ หากพี่ชอบนะน้องติดต่อหงทองมีไฟกอดน้อง รักน้องสักหน่อยอย่าปล่อยระเวว่าวันเกี่ยวกันก็ละพันเกี่ยวกันก้อนเกี่ยวกันก็ละน้ำตอนน้ำพี่เป็นอะไรที่ได้เป็นของพี่แต่น้องไม่ตีน้องเนี่ยเป็นยังอย่ารับตาสั่งเลยเด้อ หงทองไม่เคยรักใครว่าใจถ้าใครเขาจองหงทองไม่เคยรักใครว่าใจถ้าใครเขาจองหัวใจทุกห้องว่างเปล่าเสมอไม่คิดละเมอละเมอถึงใครแม้ ชอบก็จงขอบใจขอให้มีใจรักจริงอย่ามาขออิงถ้าพี่ก็วิ่งไปหาแฟนใหม่พอถึงอายอย่าว่า บ่เอาอายอย่าว่านะอย่ามาโถดอกลมไม่นางใดแต่กระทบไม่โตกระเทินมาได้เกินคนลีลาน้ำผีได้ย่อยจะเล่นบอกซึ่งและไม่เรียงหน้าเขาแต่อย่าอายบัดบ่สนนั้นนานาพี่ชายนานานาพี่ชายนาไอ้หงทองนางมักอายแต่เด็กจะโอ้พี่เทพแม่นาง